เชิญชวนเข้าร่วมงานนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มกิจกรรมแล้วนะครับพี่น้องสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ
เออ
ยังเดี๋ยวรอ เครื่องมันร้อน
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปอารัตนาศีลห้า สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอให้พระภิกษุสงฆ์ จงรับ สังฆทาน
ยะถา สัพพิติโย วิวาจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภ
ที่จับจอง
วะ
รูปของผู้เสียชีวิตนะครับเข้ามา
นั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีกิจกรรมวางพวงหรีดกันนะครับ
บริเวณในพื้นที่ด้วยนะครับ
ยังพอมีที่ว่างให้นั่งอยู่นะครับ อาจจะร้อนนิดนึง
มีทางสสก้าวไกลก็มาร่วมกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้มีเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะมี ทนายแจม
อ่า คุณย่าวีรชนสามารถมานั่งใกล้คุณสมชายได้เลยครับ